วันนี้นะครับวันฟ้าโปร่งนะครับ ฟ้าเปิดนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมสวนหลังบ้านนะครับ เป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เรามาเช็คน้ำกันนะครับว่าน้ำจะมาหรือไม่นะครับ นี่สภาพสวนหลังบ้านนะครับ พื้นที่สีเขียวนะครับ นี่เป็นแนวรั้วหลังบ้านผมนะครับ เขื่อนกั้นดินนะครับ แล้วก็แนวกำแพงรั้วนะครับ เรามาเช็คนะครับว่าระดับพื้นนะครับ กับระดับน้ำเนี่ยครับ ว่าจะอยู่ในแนวระยะความปลอดภัยระดับน้ำหรือเปล่านะครับ ตอนนี้น้ำก็เต็มพื้นที่สวนมะพร้าวไปแล้วครับ ยังไม่ถึงคันดินนะครับ คันดินยังปลอดภัยอยู่ครับเดี๋ยวเรามาเช็คระดับกันนะครับ ตามผมมาเลยครับ
ไงน้ำมา
น้ำมานะครับ
แต่ว่า แต่ว่ากั้นเขื่อนดินเราสูง จากอันนี้อยู่ประมาณ เท่าไหร่นะพี่ดินเนี่ย
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้จากพื้นที่เรายืนอยู่นะครับ มาถึงตัวนี้นะครับ แผ่นละสามสิบห้านะครับ สามแผ่นก็
เจ็ดสิบเซน
เท่าไหร่ครับ สามแผ่น
สามแผ่นร้อยห้าเซน
อ่า ร้อยห้าเซนนะครับ บวกคานอีกห้าสิบเซนนะครับ
เป็นร้อยห้าห้า
ครับ ก็คือนะครับ จากพื้นที่เรายืนอยู่นะครับ จนถึงพื้นคานเนี่ย สูงหนึ่งเมตรห้าสิบห้าเซนนะครับ หรือว่าตีตัวเลขกลมๆคือหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ จากระดับพื้นตัวที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับ นะครับตัวร่มทีนี้ในตัวบ้านนะครับ ในตัวบ้านเนี่ยหลังคานะครับ เราขึ้นไปอีกเมตรห้าสิบเป็นพื้นบ้านชั้นหนึ่งนะครับทีนี้เรื่องระดับน้ำเนี่ย เราไม่กังวลเรื่องน้ำท่วมภายในตัวบ้านเราเลยนะครับ เพราะเรามีวิสัยทัศน์ว่าเราจะทำเผื่ออนาคตขึ้นไปประมาณหนึ่งเมตรนะครับ หรือว่าอบเมตรขึ้นไปนะครับ จากระดับเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระดับน้ำปีห้าสี่กันนะครับ ว่าระดับน้ำปีห้าสี่สูงขนาดไหนนะครับ ตามผมมาครับครับ ตัวนี้นะครับเป็นคราบน้ำนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่น้ำท่วมหนักๆนะครับ เนี่ยครับ เห็นเราจะเห็นคราบน้ำอยู่นะครับ ระดับนี้นะครับที่ผมชี้นะครับ ถ้าบอกว่าระดับน้ำปีห้าสี่นะครับ กับตัวรั้วที่เราทำนะครับ พื้นนะครับ นี่คือระดับปีห้าสี่นะครับ เป็นแนวเดียวนะครับเนี่ยครับ แนวปีห้าสี่ เท่ากับพื้นตัวบ้านผมนะครับ ตัวภายในพื้นที่ดินนะครับ จะสูงกว่าระดับปีห้าสี่เนี่ย อยู่ประมาณ สี่สิบ เซนนะครับนะฮะ จากปีห้าสี่นะครับ ปีห้าสี่นะครับ แล้วก็ระดับ หลังคานะครับ ก็ต่างระดับอยู่ที่สี่สิบเซนเท่ากับพื้นสวนสนามหญ้าผมเนี่ยจะสูงกว่าระดับน้ำปีห้าสี่อยู่สี่สิบเซนด้วยกันนะครับ ตัวนี้เป็นข้างบ้านของเพื่อนบ้านเรานะครับ อันนี้เราไม่ได้เอามีดมานะแต่ว่าใช้วิธีการ
เด็ดมะพร้าวเหรอ
เก็บมะพร้าวนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ
นี่ความเป็นธรรมชาติ เนาะธรรมชาตินะ
ใช่ครับ หมุนสักประมาณสามเที่ยวก็หลุดแล้วครับ
อันนี้เป็นเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ อันนี้เนื้อกำลังทานเลยเปล่าคะคุณดิษ
เนื้อชั้นครึ่งครับ
โอเค
ชั้นครึ่งคือดูนี่นะครับ เส้นรอบวง ชั้นครึ่ง
อืม
ถ้าเราต้องการเนื้อสองชั้นก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมหมุนให้ดู นะครับ สองชั้น จะเขียวหน่อย
ตอนนี้ได้มะพร้าวแล้วนะคะ จากสดสดๆจากสวนค่ะ นี่คือความสุขของการที่มีบ้านอยู่ติดกับธรรมชาตินะคะ แล้วก็ความเงียบสงบค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ ว่าระดับน้ำปีห้าสี่สูงขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เป็นคราบน้ำของปีห้าสี่นะครับ คราบน้ำยังอยู่นะครับ นะครับปีห้าสี่นะครับ ปีห้าสี่นะครับ กับตัวรั้วนะครับ ตัวรั้วที่ผมทำไว้นะครับ ถ้าที่ผมจะไม่ผิดเนี่ยครับ ปีห้าสี่ ผมจะพื้นที่สวนนะครับ ถ้าเรามองในพื้นที่สวนดินข้างในนะครับ จะสูงกว่าระดับน้ำปีห้าสี่ถึงห้าสิบเซนด้วยกันนะครับสวนหน้าบ้านนะครับ พื้นที่ดินนะครับ จะสูงกว่าระดับน้ำปีห้าสี่ ห้าสิบเซนนะครับ แล้วก็จากพื้นสวนนะครับ ในตัวบ้านนะครับ จนถึงพื้นบ้านชั้นหนึ่งเนี่ย จะสูง หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนนะครับ จากพื้นสวนนะครับ ถึง พื้นบ้านชั้นหนึ่งนะครับ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบทีนี้ ถ้า กรณีที่เกิดอุบัติเหตุน้ำหลากหรือว่าน้ำท่วมนะครับ บ้านผมก็จะพ้น ตัววิกฤตของ เรื่องน้ำนะครับ อันนี้คือเป็นข้อดีของการสร้างบ้านเผื่ออนาคตนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดที่จะสร้างบ้านในอนาคตนะครับ ผมฝากหนึ่งเรื่องนะครับ ให้ดูศึกษาเรื่องสถิติของเรื่องน้ำนะครับ เพราะเวลาเราสร้างบ้านเนี่ยชีวิตคนเราอาจจะได้สร้างบ้านแค่ครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ไม่แพ้ เรื่องอื่นเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามงานของเราครับ ขอบคุณครับ